สวัสดีชาวมายาทีครับสำหรับวันนี้ไม่ได้ unbox กันมานานมาก เรามา unbox กันดีกว่า นี่คือ power bank นะครับจากแบรนด์ Eloop นะครับ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็อ่านไม่ออก <laughs> นะครับ Lex Capacity Lithium Polymer นะครับเป็นตัวนี้เป็นซีรีส์ E14 นั่นเองนะครับ เรามาดูรอบๆกล่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดนะครับ เป็นสติกเกอร์ของ Eloop นะครับ แล้วก็บาร์โค้ดที่เปิดแล้วก็อะไรไม่รู้อะ QR code ใครจะสแกนบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี Multifunction Digital Mobile Charger นะครับ คือมันบ่งบอกเป็น power bank นะครับ แล้วก็ please check if the USB and cable connect correctly when charge ก็คือถ้าชาร์จไม่เข้าก็รีบให้เอาไปเปลี่ยนอะไรทำนองนี้ มีแบรนด์ Eloop ตรงนี้ parameter คือตรงนี้ charge time ครับ ต้องชาร์จไว้ 12 ชั่วโมงนะครับ ต่อกันถ้าว่าแบตมันหมดคือชาร์จ 12 ชั่วโมงมันจะเต็มนะครับ input 5 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ output ได้ 5 โวลต์ 1 แอมป์แล้วก็ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัว product นะครับ ก็จะมีบอกเหมือนกัน น้ำหนัก 214 กรัม ก็ไม่หนักมาก ไซส์นะครับ160คูณ101คูณ13มิลลิเมตรนะครับ ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะ power indicator เป็น LED indicator นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์มีอะไรบอกตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ
นะครับก็แกะกล่องกันเลย
เปิดฟึบหนึ่งแล้วนะครับชึบนะครับหนึ่งสองฟับนะครับอ้อโหสีเงินด้วยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งได้มาสีเงินนะครับจะเป็นบุยางมาเรียบร้อย เป็นโฟมนะครับ กันถลอกถอกเถิกถลอกปอกเปิกนะครับ โอเค มาแกะกันดึงออกกันนะครับ product ไว้ก่อนนะครับ มันเป็นโฟมกันรอยนะครับ โฟมแน่นหนาดีมากนะครับ โอเค มีชั้นหนึ่ง จะมีซองเป็นซองกำมะหยี่นะครับ อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวนะ มี warranty card นะครับ ข้างในก็เป็น user manual ภาษา Chinese ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูตัว product แล้วกันเนาะ แล้วก็นี่นะครับ มันจะมีบอกว่า 75-100% charging นะครับ 4 จะเป็น LED ติด4ดวงนะครับ 50-75 3 ดวง 25-50 เหลือ 2 ดวง แล้วก็ 15-25 เหลือ 1 ดวง แล้วก็ถ้าว่า 0-15 คือจะไม่มี LED เลยนะครับ ก็ดูกันอย่างนี้เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นอ่านไม่ออกน่าจะเขียนพวกชื่อพวกอะไรต่างๆนะครับ ช่างมัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวถุงกับตัวเดี๋ยวมาที่ถุงกันก่อนมันผมมีมือเปิดไปแล้วนะครับ
Product เลยครับ
มาดูคุณภาพถุงก่อนนะครับ ตัวนี้มีอะไร มี สาย Micro USB มาให้นะครับ เป็น หัวแล้วก็เป็นสายแฟลตนะครับ สายแบน สวยเลยทีเดียวนะครับ มีคุณภาพมากนะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อน ถุงน้ำก็เป็นถุงแบบมีตัวล็อกกันเนาะ ใช้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนัง เทียมนะครับ แล้วก็มีการเย็บติดนะครับ เขียนว่า Eloop นะครับ ด้านหลังก็มีคำว่า Eloop นะครับ เป็นซองถนอมตัว power bank ได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแป๊ะๆเขาเรียกอะไรกระดุมหรืออะไรอ่ะเนี่ยนะครับ โอเคทำนองนี้นะครับสำหรับถุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว power bank กันเลยครับ
นี่ครับ power bank โอเค
นะจะหลบไปไหนเนี่ยเป็นซองเมื่อกี้นะครับ โอเคเอาโฟมออก นะครับ วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ เนื้อ เป็นงาน เขาเรียกว่างานอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่างานคือมันจะเอาอลูมิเนียมนะครับทั้งก้อนแล้วก็มาแกะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สวยนะครับ จะเป็นแบ่งเป็น2ชั้นแล้วก็มีเส้นดำตัด ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงเส้นดำแต่ว่า เนื้องานส่วนใหญ่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเค ตรงนี้จะเขียนว่า 12,000 มิลลิแอมป์ by Eloop นะครับ แล้วก็มีคำว่า E14 ตรงนี้ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีคำ input 10,000 1,000 มิลลิแอมป์ output 5 โวลต์ 2,100 มิลลิแอมป์นะครับ capacity 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ output 5 โวลต์ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ for fixed and mobile device ก็คือ ไว้ชาร์จแบบฉุกเฉินนั่นเอง ตรงนี้จะมีสติกเกอร์ ประกันนะครับ แล้วก็เขียน for mobile phone iPhone iPad MP3 MP4 Game Player นะครับ แล้วก็มี QR code อีกแล้ว โฟกัสสิลูก สแกน 1 2 โอเค Eloop นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับคำว่า Eloop เหมือนกัน ไม่มีอ๋อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย มี USB 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็มี LED indicator มีกี่เต็มเนี่ยอ๋อเต็ม 4 ขีดมาเลยนะครับ ชาร์จอ๋อ3แล้ว คือชาร์จมาให้3ขีดนะครับ แล้วก็ micro USB in คือตรงนี้เป็น input อันนี้คือ output นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องริมสุดนะครับ จะอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ข้างนอก 2.1 แอมป์นะครับ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ ข้างในคือ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ แล้วก็ด้านในเป็น 5 โวลต์ DC นะครับ 5 โวลต์ 1.5 แอมป์นั่นเอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันดีกว่า เดี๋ยวผมขออยากไปเอาตัวชาร์จไปหาอะไรมาชาร์จสักครู่หนึ่ง
นะครับก็เจอแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะ
มาชาร์จนั่นก็คือนี่ นะครับ Sony Xperia C นะครับ สมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ Micro USB สายอยู่ไหนวะ โอเค นี่สายใช้สายตัวนี้แหละนะครับ โอเค เรามาเสียบ 2.1 แอมป์เลย เอาไฟแรงที่สุด นะครับ วิธีการชาร์จนะครับ ก็เสียบสายไปเสร็จ เอาปลั๊กเสียบตรงนี้ นะครับ ปกติถ้าว่าชาร์จเข้าไฟเข้าจะมีหน้าจอขึ้นนะครับ ที่มันไม่ขึ้นเพราะอะไร เรายังไม่ได้ ปลุกมัน วิธีปลุกมันนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับหนึ่งที ฟึบเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จแล้ว โอเค เราเข้าไปดูว่าชาร์จจริงไหม แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ power manage เดี๋ยวนะหาก่อน ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้เข้ามาส่วนของแบตเตอรี่ แต่มันก็จะเห็นอยู่นะครับว่ามันขึ้นชาร์จอยู่ ไม่โฟกัสละ เห็นนะ มันจะชาร์จอยู่นะครับ โอเค นี่คือขึ้นว่าชาร์จแล้วนะครับ มัน2ได้2พอร์ตอะ เดี๋ยว
ตัวที่ 2 แล้ว
ไปหาตัวที่2กัน Nexus Galaxy Nexus เสียบเลย อันนี้เป็นสายชาร์จ ASUS นะครับ บอกแบรนด์หมดอะ วันเนี้ย นะครับ เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ ASUS <laughs> โอเค ชาร์จ Micro USB เสียบจึง รอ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  รอ ทำไมเงียบจังเลย นี่คือแล้วชาร์จเรียบร้อยนะครับ โอเค มีประมาณนี้สำหรับ Eloop เดี๋ยวต้องเอา product ขึ้น product ขึ้นนะครับ เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ Eloop <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องจบการรีวิวนะครับ Eloop E14 2 2 ขออภัยเอาใหม่ Eloop E14 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันชาร์จได้ 2 ตัวจริงๆนะครับเนี่ย Sony นะครับ Sony เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ แล้วก็ Samsung ASUS ติดต่อได้เบอร์ตรงด้านล่างนะครับรายละเอียดด้านล่าง โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ